สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปที่เมืองขอนแก่นค่ะ และจะพาไปทานอาหารเที่ยงที่ร้านยี่หวาคาเฟ่ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูนะคะว่าร้านยี่หวาคาเฟ่เนี่ยอยู่ที่ไหนเดินทางไปยังไง และวันนี้คุณรตีพาไปทานอะไรบ้าง ตามคุณรตีไปเลยค่ะ ถ้าเราขับรถมาจากถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นไปตามถนนเหล่านาดีมุ่งหน้าเข้าไปยังถนนมิตรภาพภายในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ให้สังเกตค่ะ ป้ายเขาจะเขียนทางด้านซ้ายมือนะคะว่าร้านยี่หวาคาเฟ่ หรือถ้าสังเกตชื่อถนนหรือซอยเล็กๆเข้าไปนะคะ จะชื่อว่าสายสวรรค์หมู่ 9 ซอย 1 นะคะ เราก็ขับรถตามถนนนั้นเข้าไปหรือซอยเล็กๆนั้นเข้าไป ก็จะเห็นป้ายยี่หวาคาเฟ่ หลังจากนั้นเราก็เลี้ยวรถเข้าไปเลยค่ะ เขาจะมีที่จอดรถหรือลานจอดรถกว้างขวางเลยนะคะ เราก็หาที่จอดได้ตามสบายเลยค่ะ หลังจากที่จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินชมสวนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าภายในร้านอาหารแห่งนี้เขาจัดสวนสวยเลยนะคะ เขาจะมีน้ำตกน้ำล้นน้ำพุด้วย จัดสวยงามค่ะ ร่มรื่น คือเป็นร้านอาหารหรือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ภายในสวนจริงๆนะคะ แล้วก็เดินชมแล้วก็เดินถ่ายรูป มีจุดให้เช็คอิน มีจุดให้ถ่ายรูปมากมายเลยค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้เขาจะมีทั้ง โต๊ะที่อยู่ด้านนอกหรือ outdoor แล้วก็โต๊ะนั่งที่อยู่ด้านในหรือ indoor แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วย มีห้องคาราโอเกะด้วยนะคะ ถ้าใครชอบร้องเพลงก็จองห้องคาราโอเกะกันเลยค่ะ แต่ถ้านั่งโต๊ะด้านนอกก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศอีกแบบนึงนะคะ คือเป็นสวนเป็นธรรมชาติจริงๆ มองออกไปด้านไหนก็เห็นต้นไม้ใบไม้เขียวขจี แล้วก็ฟังเสียงน้ำตก มองไปก็เห็นบรรยากาศของน้ำตก มีนกกระยางสองตัวยืนอยู่ด้านหน้านะคะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นจริงๆค่ะ มองไปด้านไหนเนี่ยก็สดชื่น การนั่งด้านนอกหรือนั่งโต๊ะด้านนอกก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศสวยๆงามๆร่มรื่นแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าเลือกนั่งโต๊ะด้านนอกดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยๆงามๆที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ จะไม่ได้ร้องคาราโอเกะนะคะ ถ้าใครอยากร้องคาราโอเกะหรือชอบร้องเพลงร้องคาราโอเกะก็ต้องจองห้องคาราโอเกะหรือนั่งด้านในเลยค่ะ จะมีคาราโอเกะให้ร้องอย่างสนุกสนานอีกด้วยค่ะ ส่วนพวกเราในวันนี้ก็เลือกโต๊ะนั่งด้านนอกค่ะ นี่แหละค่ะ โซฟาสีแดงๆตรงเนี้ย พวกเรานั่งตรงนี้แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆน้ำตกเล็กๆอันนี้นะคะ คิดว่าที่นั่งพอสำหรับ 7 คน 7 ที่นะคะ พวกเราอยากดื่มด่ำกับบรรยากาศสวนบรรยากาศด้านนอก ซึ่งวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ ลมพัดมาเย็นๆ อากาศสบายๆค่ะ แล้วก็ต้นไม้เขามีต้นไม้ใหญ่เขียวขจีมีน้ำตก น้ำตกมีทั้งน้ำตกขนาดเล็กที่อยู่ข้างๆโต๊ะที่พวกเรานั่ง แล้วก็น้ำตกขนาดใหญ่อยู่ด้านนอกนะคะ วันนี้พวกเราเป็นแขกชุดแรกแขกโต๊ะแรกของทางร้านเลยนะคะ ซึ่งร้านเขาเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนกระทั่งถึงเวลา 23 นาฬิกาทุกวันนะคะ หลังจากที่เดินถ่ายรูปรอบๆสวนพอสมควรแล้วพวกเราก็กลับมานั่งที่โต๊ะ สั่งอาหารและเครื่องดื่มมาดื่มมารับประทานกันนะคะ เครื่องดื่มในวันนี้พวกเราก็ดื่มน้ำเปล่าแล้วก็ดื่มโค้กค่ะ ส่วนอาหารนะคะก็สั่งปลาช่อนแกงส้มแป๊ะซะค่ะ แล้วก็มีตำข้าวโพด แกงคั่วหอยขม ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็ยำไส้ตันนะคะ ซึ่งอาหารที่ร้านนี้บอกได้เลยค่ะว่ารสชาติเขาดีมากนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ซึ่งอาหารทั้งหมดที่พวกเราสั่งมารับประทานในวันนี้ 5 อย่างนี้นะคะ รสชาติดีทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ วันนี้พวกเรามากัน 6 คน พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่ารสชาติอาหารที่นี่อร่อย แล้วก็บรรยากาศของร้านก็ดีด้วยนะคะ ร่มรื่นบรรยากาศดีจริงๆค่ะ อาหารรสชาติก็ดีไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่มาร้านนี้ แล้วก็ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรสำหรับการมารับประทานอาหาร 6 คนนะคะ อาหาร 5 อย่าง ข้าวเปล่า 1 โถ แล้วก็เครื่องดื่มมีน้ำเปล่า มีน้ำแข็ง และมีโค้กขวดใหญ่ 1 ขวดนะคะ ราคาอาหารรวมทั้งหมดเนี่ยรวมเครื่องดื่มด้วยนะคะ 1,400 บาทค่ะ ที่ร้านยี่หวาคาเฟ่ ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ